สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ พบกันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับนะ ในยามเช้าๆเก้าโมงสิครับนะ อี พี นี้ก็จะมาเล่านิทานให้ฟังครับนะกาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับนะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เป็นตัวตลกในศาลไคฟง ไอ้สัตว์เงินพันสองกูมึงก็ยังไม่ให้กูเลย นะครับ เอาเป็นว่านะครับกูทวงทุกวันนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ สิ่งที่ผมจะบรรยายต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรส นะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ ตื่นเช้ามาต้องทานคีล่าครับนะ ตื่นเช้ามาต้องทานคีล่าครับ สุขภาพเรานะครับ อืม กับเขย่า ไอ้สี่ตื่นเช้ามาต้องทานคีล่า สุขภาพเราจะได้แข็งแรงนะครับ กระดูกไขข้อบำรุงสายตา นะครับบำรุงสมอง นะครับ ผิวพรรณนะครับปึงปัง อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่นี้ก่อนนะสิครับนะ อี พี นี้ฝากถึงไอ้เมือกนะครับ ในนิทานเรื่องนี้เมือกนี่เป็นตัวละครนะครับใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ผมฝากถึงไอ้เมือกนะครับ นะ มึงจะเอาอะไรไปชนะเขา ถามว่ามึงจะเอาอะไรไปชนะเขา หืม ผมถามนี่ก่อนว่า มึงจะเอาอะไรไปชนะเขา มึงหยุดเพ้อได้แล้ว เงินกูพันสองมึงยังไม่ได้เลย มึงหยุดเพ้อได้แล้ว นะหยุดเพ้อ หยุดเพ้อฝัน หยุดมโนได้แล้ว นะ ไอ้แต่เงินพันสองมึงยังไม่ให้กูเลย กูฝากไปถึงมึงเลยว่าถ้าคดีนี้นะ มึงชนะนะ กูยอมปิดช่อง แต่ถ้ากูเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าโจทก์ชนะนะ มึงยอมปิดช่อง เอา เอากูไหม รับคำท้ากูยังนะ หืม รับคำท้ากูยัง รับคำท้าสิ แน่จริงรับคำท้าที่ปิดช่องไหมล่ะ เอฟ ซี ผมท้ามันปิดช่องเนี่ย เอาไหมครับ เอาไหม กูฝากไปถึงมึงเลย กูดูพยานหลักฐานแล้วดูอะไร กูเห็นทุกอย่างแล้ว หลักฐาน กูรู้เลยว่าทนายเขาสู้เรื่องอะไร ทนายโจทก์สู้เรื่องอะไร กูมอง คือผมมองกิ้งเดียวนะครับ ว่าทนายโจทก์สู้เรื่องอะไร และเมื่อวานนี้นะครับ การนำสืบพยานของฝั่งจำเลย ไม่ได้มีผลอะไรกับจำเลยเลย แถมจู่โจมพยานอีกต่างหาก ซึ่งเรามองแล้วมัน มัน มันไม่ใช่ ผมมองแล้วมันไม่ใช่ ผมมองแล้วยังไงก็แพ้ งานนี้ยังไงก็แพ้ นะครับ ผมบอกเลยว่างานนี้ยังไงก็แพ้ แพ้แน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ คือ คุณทำอะไรคุณไม่คิด นะครับ แล้วหลักฐานคุณน่ะแต่ทนายให้เตรียมมาคุณก็ไม่เตรียมมาเอกสารเอกสารอะไรก็ไม่ให้มา มันจะไปชนะตรงไหนครับ ผมถามหน่อย กูฝากไปถึงมึงเลยนะเงินพันสองเอามาให้กูด้วยฝากถึงแม่แม่มึงด้วยเงินพันสองกูเอามาให้กูด้วยค่าน้ำมันค่าทางด่วน กระจอกที่ผายเลยเงินพันสองไม่ยอมให้ครับ นะครับดีนะครับที่ป้าแตนไม่มาครับดีแล้วที่ป้าไม่มาครับ นะครับ ป้ามาป้าต้องฟักเงินเองมาจากสกลนครค่าน้ำมันห้าพันอยู่หรือเปล่า ค่ากินค่าที่พักอีก ตีไปครับนู่นเป็นหมื่นอ่ะ อยู่หรือเปล่า ดีนะครับป้าไม่มาครับขนาดผมพันสองมันยังไม่ให้เลย นะครับ จริงไหมครับ นะครับกระจอกที่ผ่านเลยสิครับ ทุเรศมากผมไม่เคยเจอใครแบบ ทุเรศแบบนี้มาก่อนผมเจอนี่นะครับผมผมแม่งแบบเออเฮียแบบ <sighs> นะครับ คือ ผมไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ คนแบบนี้มาก่อน เนี่ยกูท้ามึงเนี่ยมึงรับคำท้ากูยังมึงรับคำท้ากูเลยสิว่าเออเนี่ย ถ้า ถ้าอะไร ถ้ามึงชนะกูปิดช่องเลย นะถ้ามึงชนะ กูปิดช่องเลย มึงรับคำท้ากูปะล่ะมึงรับคำท้ามึงยืนยันมา ถ้าโจทย์ชนะมึงปิดช่อง เล่นกับกูไหมล่ะ อืมกูถามแค่นี้พอ กูถามมึงแค่นี้พอถ้า โจทย์ชนะมึงปิดช่องถ้ามึงชนะกูปิดช่อง รับคำท้าสะกิดมา ถ้ามึงเจ๋งจริงอ่ะ ถ้ามึงแน่จริงอ่ะ <coughs> นะ ถ้ามึงแน่จริงมึงสะกิดมานะอืม ไม่ใช่น้ำคำไปวันๆไม่เอา คือคดีเนี้ยผมมองไงก็แพ้ทุกท่านแพ้ แพ้ ผมมองแล้วแพ้ นะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ฝากให้คุณคิดพิจารณาด้วย นะเมื่อ มึงถอยได้มึงถอยซะมึงมอบเลยกูบอกมึงแล้วว่ากูบอกมึงกูก็พูดกับมึงแล้วที่ศาลไฮฟงว่า ทำขันห้ามาขอขมาเลยคานต่ำเข้ามาเลย เพื่อมีทางรอด มันจะไปสู้ยังไงทุกท่านมันสู้ไม่ได้ผมมองแล้วมันสู้ไม่ได้ทุกคนมันจะไปสู้เขายังไงล่ะ เออ มันสู้ไม่ได้ครับทุกท่านมันสู้ไม่ได้หรอกครับมันมันจะไปสู้เขาไม่ได้หรอกครับมันมัน พูดง่ายๆคือหลักคือหลักฐานมันมัดตัวขนาดนั้นแล้วคือการสืบพยานมันคือไม่ได้มีประโยชน์กับจำเลยเลยแม้แต่นิดเดียว เอาผมไปเนี่ยผมไปทำไม กูไปทำไมวะ กูไปเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แถมการที่ผมไปมันมีประโยชน์ต่อฝั่งโจทก์ด้วยซ้ำ จริงไหมครับ มีประโยชน์ฝั่งโจทก์ด้วยซ้ำ กูก็งงว่ากูไปทำไม กูไปทำอะไร ไปเพื่ออะไร ค่าน้ำมันก็ถูก ถูกบิด ไม่ให้ ตายแล้วครับ อย่างนี้ นะครับ ตายครับงี้ครับ รู้ไหมครับ โอ้โห ตายเลย ถ้าเป็นอย่างนี้แย่เลยครับชีวิต แม่แม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอเนี่ย แม่แม่มึงอะ แม่แม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอ หืม แม่แม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอ ขอแม่แม่สิ จริงป่ะ เขาบอกว่าแม่มีตังค์นี่ อืม อะไรวะ แม่แม่มีตังค์ แม่แม่มีตังค์ นะ แต่ไม่ยอมให้เงินค่าพยาน มีตังค์ตรงไหน ผมงงมากเลย แม่แม่มีตังค์ตรงไหนวะ ผมงงครับพี่ครับ ผมไม่เคยเจอ แม่แม่มีตังค์ แม่เอาตังค์ไว้ให้ อืม นะครับ แต่ไม่ยอม โอนให้กับพยานฝั่งจำเลย โอ้ กูไม่เคยเจอ ผมไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน ไม่เคยเจอครับ นะ เหนื่อยใจครับทุกท่าน เหนื่อยใจครับนะ เหนื่อยใจที่ต้องเป็นแบบนี้ เหนื่อยใจนะครับ นะ ผมเหนื่อยใจ ก็ ก็ท้าปิดช่องอ่ะ ถ้ารับคำท้าก็ ก็สะกิดมาแล้วกัน โอเคนะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เรื่องสมมุตินะครับ ใครจะมาอ้างอิงก็เป็นผมไม่ใช่ครับ ผมเล่านิทานนะครับ เหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจกับมันครับ